การที่ผมจะให้ส่งลิงก์อ่ะคือผมจะให้ส่งคนละหนึ่งลิงก์นะครับย้ำนะครับว่าขอย้ำนะครับว่ากิจกรรมนี้อยู่แค่ ยี่สิบห้า วันนะผมจะทำให้แค่ ยี่สิบห้า วันเท่านั้นโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันนะครับผมเนาะอ่าวันนี้ผมก็จะมาทำนะครับวันนี้จะมาทำกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอ่ากิจกรรมเนี่ยครับเชิญเพื่อนแล้วรับสกินเยลลี่กันเถอะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับระยะเวลานะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมถึงยี่สิบแปดมกราคมนะครับเนาะอ่าผมก็ได้ทำการเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับครบห้าคนนะครับผมเนาะนี่นะครับอ่าอันแรกนะครับคนแรกก็จะได้เยลลี่หัวใจแล้วก็คริสตัลห้าร้อยนะครับคนสองก็เยลลี่นะครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็เยลลี่ครบเซตนะครับรวมแล้วก็ได้เพชร หนึ่งพัน นะครับลูกบาศก์สายรุ้งอีกแปดร้อยนะครับผมเนาะก็ กดรับมาเลยนะครับ อ่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับผมแล้วก่อนรับนะครับโอเคนะครับผมจะบอกให้นะครับคือช่องผมจะมีกิจกรรมคือจะให้นะครับทุกคนนะครับร่วมสนุกโดยการ เอ่อใครนะครับที่ยังทำกิจกรรมอันเนี้ยครับ อ่าใครที่ยังทำกิจกรรมอันเนี้ยไม่เสร็จนะครับเนาะ อ่า ใครที่ยังทำกิจกรรมอันเนี้ยไม่เสร็จ จะให้คือผมจะให้ทุกคนนะคนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับส่งลิงก์มาใต้คลิปนะครับใต้คลิปผมนะครับเนาะอ่าส่งลิงก์มาใต้คลิปผมแล้วผมก็จะทำการทำให้นะครับผมเนาะโอเคไหมครับ อ่าผมก็จะทำการทำให้นะคือการร่วมกิจกรรมง่ายๆครับคือให้ส่งลิงก์ของคุณมานะครับแล้วผมจะบอกกติกานะครับเดี๋ยวกติกาเดี๋ยวผมจะไปบอกข้างนอกนะครับอ่ารับมาก่อนนะครับ อ่าส่วนใครอยากรู้นะครับว่าโค้ดเอ่อเอาลิงก์จากตัวเองยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้นะกดตรงชวนเพื่อนนะครับแต่ในเอ่อใน พี ซี ผมกดแล้วมันเด้งหลุดนะเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่ะโอเคนะครับรับมาครบห้าแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะ นี่นะครับใครที่อยากได้นะครับก็เอ่อผมขอคนที่แบบไม่ได้จริงๆนะครับใครที่เอ่อได้แล้วอ่ะทำภารกิจเชิญได้ได้แล้วนะครับไม่ไม่คือให้คนอื่นก็ได้นะครับผมไม่ใช่ให้คนอื่นดิคือผมขอแบบคนที่ยังไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับเนาะอ่าโอเคนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ผมคิดขึ้นมานะครับระยะเวลานะที่ผมคิดไว้อ่ะผมจะทำอันเนี้ยก็คือถ้าระยะเวลา ยี่สิบห้า วันนะครับถ้ากิจกรรมอันเนี้ยหมดไปเมื่อไหร่นะครับผมก็จะเลิกทำนะครับเนาะโดยการที่ผมจะกด เข้าไปนั่นให้อ่ะไปกดเชิญเพื่อนให้นะครับที่ผมจะทำให้นะผมจะให้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า วันนะครับและหลังจากนั้นก็ จะไม่ทำให้แล้วนะครับแต่ใครจะทิ้งลิงก์ในกิจกรรมอะไรเชิญเพื่อนอันอื่นไว้ก็ได้แต่ผมจะทำให้แค่ ยี่สิบห้า วันนะครับเนาะโดยกติกามีอยู่ว่าให้อ่าอันแรกนะครับให้เราคัดลอกลิงก์มานะครับคัดลอกลิงก์ที่ผมบอกมานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับและส่วนที่สองนะครับให้บอกนะครับเนาะอ่าให้บอกว่า เอ่อส่วนที่สองให้บอกว่าถ้าเอ่อส่วนที่สองให้บอกว่าอ่ะอันแรกนะครับ อันที่หนึ่งผมให้เป็นลิงก์นะครับ อันที่สองให้พิมพ์ว่ากี่คนนะครับเนาะขอจำนวนจริงๆนะครับ กี่คนว่าสมมติว่าผมเชิญเพื่อนเนี่ยอ่าในกิจกรรมเชิญเพื่อนแล้วรับสกินเยลลี่อ่ะผมทำไปแล้วสองคนนะครับเอ่อผมทำไปแล้วสองคนก็บอกผมว่าขาดสามคนนะครับ ขอแค่ขอแบบจริงๆนะครับเนาะแบบคนที่ขาดจริงๆนะครับใครห้าก็ห้าตรงๆนะครับแม่แบบเอาขาดสามแต่เอาห้าเงี้ยมันจะเสียเวลาผมนะครับและจะทำให้แบบคนอื่นเนี่ยที่เขามาที่หลังเขาจะได้ช้าด้วยนะครับเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงที่ใครที่มาน้อยกว่า ผมขอเลือกเริ่มทำให้ก่อนเลยแล้วกันนะ สมมติว่าอ่าคนนี้คนเดียวนะครับ ผมก็ขอทำให้ก่อนมันจะไวนะ แต่คนไหนห้าก็อาจจะรอนานแต่ไม่ต้องกลัวครับ ผมทำให้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมขอนะครับ คนจริง ๆ เลยว่าถ้าใครขาดสองก็บอกสองใครขาดสามก็บอกสามขาดสี่ขาดก็บอกสี่ขาดห้าก็บอกห้าขาดหนึ่งก็บอกหนึ่งนะครับ เอาตามจริงนะครับ ผมเนาะจะได้คนอื่นมาจะได้เร็วๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับเนาะโอเคนะ เดี๋ยวไปที่โอเคนะครับผมเนาะสมมติว่าเนี่ยเป็นคลิปนะครับที่ผมลงนะเกี่ยวที่เป็นคลิปเนี่ยที่ผมลงนะสมมตินะครับผมเนาะอ่าก็ขั้นแรกให้เราคัดลอกลิงก์มานะครับอ่าลิงก์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอเอาไปเอาลิงก์มาก่อนครับอ่ะโอเคนะครับผมได้โอเคนะครับผมได้ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมก็จะวางลิงก์ไปนะครับอ่าลิงก์ไปนะครับอันแรกอันแรกเป็นลิงก์นะครับอ่าลิงก์นะครับผมวางลิงก์มาแล้วนะครับผมเนาะโอเคนะวางลิงก์มาแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าขาดสมมุติว่าเนี่ยผมขาดนะครับผมขาดนะครับผมขาดสองคนนะครับผมก็จะพิมพ์ว่าขาดสองคนนะครับอ่ะแค่นี้ก็ได้นะครับขาดสองคนผมแค่นี้ผมก็รู้แล้วนะครับผมเนาะแล้วก็กดส่งความคิดเห็นมาได้นะครับอ่ากดส่งมาปุ๊บนะครับก็จะมาเป็นลิงก์อย่างนี้นะครับให้กดเข้าไปได้นะใครที่เป็นลิงก์กดเข้าไม่ได้ก็คือส่งมาใหม่ได้นะครับเนาะอ่านี่นะครับขาดสองคนนะครับอ่าผมก็จะไปดูว่าเออใครเลขน้อยก็ไล่ทำไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ากดมานะครับจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมกดมาผมจะต้องเจอเป็นแบบนี่นะครับพิชิต mission เยลลี่พบอับโดนัทนะครับแล้วก็จะได้ชื่อตัวเองนะครับอันนี้จะเป็นชื่อของตัวเองนะครับนะอย่าเอาของคนอื่นมานะโอเคนะครับผมเนาะอ่าอ่าเดี๋ยวกลับไปที่เกมกันก่อนนะครับประมาณนี้นะครับลิงก์แล้วก็ขาดจำนวนคนนะแค่นี้พอนะครับเข้ามาที่เกมนะก็คือการที่การที่ผมจะให้ส่งลิงก์อ่ะคือผมจะให้ส่งคนละหนึ่งลิงก์นะครับเนาะใครที่ส่งเกินหนึ่งลิงก์ผมขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับออกจากกิจกรรมนะเพราะว่าจะทำให้เอ่อการหาผมมันลำบากขึ้นนะครับผมเนาะขอแค่คนละลิงก์พอนะครับผมเนาะแล้วถ้าผมทำอันไหนที่ผมทำแล้วอ่ะผมอาจจะลบลิงก์นะคือผมกะว่าผมจะทักไปบอกในใต้ใต้นี่ก่อนแล้วผมก็จะลบนะครับพอผมลบเสร็จแล้วอ่ะก็อย่าเม้นซ้ำนะครับใครที่ได้แล้วห้ามเม้นซ้ำเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นผมจะงงนะครับเนาะขออย่างเดียวครับอย่าเม้นซ้ำพอครับผมเนาะคือผมทำเสร็จแล้วผมจะกดหัวใจแล้วผมก็อาจจะลบลิงก์ไปนะครับเนาะใครที่ได้แล้วก็ ช่วยกันเอ่อช่วยกันมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะว่าว่าได้แล้วครับได้แล้วนะได้จริงอะไรเงี้ยเผื่อมีคนไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมไล่ทำให้นะครับผมเนาะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับย้ำนะครับว่าขอย้ำนะครับว่ากิจกรรมนี้อยู่แค่ยี่สิบห้าวันนะผมจะทำให้แค่ยี่สิบห้าวันเท่านั้นหลังจากวันที่ใครที่มาดูหลังจากเอ่อเดือนมกราเนี่ยเอ่อมันใครที่มาดูหลังเดือนมกราคือผมไม่ได้ทำให้แล้วนะครับผมเนาะผมทำให้เฉพาะในเดือนนี้นะครับเป็นกิจกรรมฉลองปีใหม่นะครับเนาะอ่าอยากมอบความสุขให้คนดูหลายๆคนนะครับที่มาดูกับผมนะก็ใครที่ไม่ได้ใครที่ไม่ได้จริงๆก็เข้ามากันได้นะครับผมเนาะเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เดี๋ยวผมจะไล่ทำให้นะครับแล้วก็ไล่ลบเอ่อเขาเรียกว่าลบลิงก์ลบอะไรพวกเนี้ยก็อย่าโกรธนะเพราะว่าผมจะได้หาง่ายๆครับเนาะเวลาแบบมาแบบมาเป็นสิบมาเป็นอ่าสมมุติว่ามาเป็นร้อยอย่างเงี้ยผมก็ต้องเลื่อนหามันมันงงนะบางทีอ่าก็เลยแบบเออแต่มีคนมีคุณเอ่อมีอะไรมีคนเสนอผมอยู่ว่าให้ผมกดหัวใจนะแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะลบหรือว่าจะกดหัวใจดีนะโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมขอไว้เท่านี้นะครับผมเนาะอ่า ก็เซตที่ได้มานะครับเป็นเซต skin เยลลี่นะเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าน่าเล่นหรือเปล่าอันนี้เป็น ไอ ดี เพื่อนผมนะครับเนาะไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ โอเคเพราะ ไอ ดี ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเซตเยลลี่อยู่ไหนอะ อ่า นะครับร่วมกิจกรรมสนุกกันได้นะครับก็ถ้าใครได้แล้วก็ช่วยกดไลค์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะให้หลายๆคนเข้ามาเห็นเนาะแต่ก็อาจจะเหนื่อยผมหน่อยแหละ <laughs> เออก็ เป็นไปได้นะผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกินสักห้าสิบคนหรอกนะที่ผมจะได้ทำอ่ะนะแต่ห้าสิบคนนี่ก็เยอะอยู่นะ <laughs> เหนื่อยอยู่นะโอเคเดี๋ยวไปรีวิว skin เยลลี่ใหม่ก่อนนะครับอ่ะตั้งเมื่อกี้เราได้เพชรมาแปดร้อยแล้วก็ลูกบาศก์สายรุ้งอีกแปดร้อยนะอ่ะมี สองพันสามร้อยมาดีนะครับก็จำไว้นะครับผม ไอ ดี เพื่อน ไอ ดี เพื่อนเราก็คือ ไอ ดี ของเรานะครับ <laughs> อ่าไหนๆ ไอ ดี หลักเขาไม่ได้สุ่ม skin นะเดี๋ยว ไอ ดี หลักจะมีคลิปสุ่ม skin หมื่นลูกบาศก์นะอันนี้มาสุ่ม ไอ ดี เพื่อนก่อนนะครับอ่ะ skin แดงมาไหมออกไหม <laughs> ไป โอ้ไม่มีธงเลย ไม่ไม่มีพรมเรียบร้อย กดข้ามไปอย่างเร็ว โอ้โห นี่ ไอ ดี เพื่อนนี่ยังขาวมาเลยเนี่ยครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี เพื่อนผมนี่ขาวล้วนไม่ได้นะ โอ้ ฟ้ามาสองครับ <laughs> โอ้โหนี่มันเป็นลางสังหรณ์แล้วนะครับว่าไอดีหลักหมื่น อะไรหมื่นอะไรหมื่นลูกบาศก์เกลือแน่นอนครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็เอาไว้เท่านี้นะ ไอ ดี เพื่อนเดี๋ยวไปเล่นสักหนึ่งเกมนะครับเนาะไปรีวิว skin สวยๆนะครับเนาะ skin เยลลี่นะครับขอย้ำนะสำหรับคนที่ไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ทำให้นะอ่าไล่ทำให้แน่นอนนะครับเนาะโอเคนะ อืม เดี๋ยวผมไล่ทำให้นะครับผมเนาะอ่าอยู่ land อะไรเนี่ยเพื่อน อ่ะเราต้องพูดว่าดีเลยนะครับ <laughs> ถึงจะได้ไปโอเค นะครับแล้ว skin skin ค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วใครที่มีตัวโดนัทนี่เข้ากันเลยนะเล่นคู่กับโดนัทนะ <laughs> อ่าโอเคนะครับก็ ไอ ดี เพื่อนผมก็ของไม่ค่อยเยอะนะครับเนาะเพื่อนไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ โอเคเนาะ อืม อ่าเป็น ไอ ดี เพื่อนผมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เอ่อ อันดับเลเวลนะครับ อ่ะกัปตันไอตันนะครับเดี๋ยวเล่นตัวที่ตันแล้วกันนะนี่นะครับ trick ของผู้เล่นใหม่นะเดี๋ยวเอาไว้ผมจะยืม ไอ ดี เพื่อนมาทำคลิปนะครับว่าเอ่ออันไหนแนะนำจะแนะนำยังไงเดี๋ยวผมจะ เอา ไอ ดี เพื่อนมาทำคลิปนะครับเพราะว่า อ่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะอ่ะโอเคนะครับก็เนี่ยครับ ให้เราเลือกสมบัติมาสักเอ่อเป็นหลักอะครับเลือกสมบัติเป็นหลักมานะ อ่ะอันนี้หนังสติ๊กนะครับ อันนี้อะไร ดาบนะครับเนี่ยให้ตันเป็นหลักให้ตันแบบเฉพาะไว้ก่อนนะครับเนี่ยสักสามชิ้นเนี่ยอ่าแต่อันเนี้ยไม่ไม่ work แล้วนะเอาเป็นหอยดีกว่านะครับเนาะเอ่อหอยไข่มุกนะ นี่นะครับ ให้เราให้เราเลือกนะครับตัวที่แบบเอ่อ max max นะครับเนี่ยที่เราปั้น max ไว้เรามาวิ่งนะครับเนาะอันนี้อยู่อะไรอยู่ land land อะไร land เก้าเนาะครับเออ land เก้านะโอเค อ่าไม่ใช่ไม่ใช่กัปตันไอครับกัปตันไอ อ่ากัปตันไอนะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะวิ่งได้สักเท่าไหร่กันเชียว อ่ากัปตันไอนะครับผัดบูมพายนะครับเนาะตัวในตำนานหลายๆคนนะของของผมด้วยนะตัวในตำนานของผมด้วยนะ <laughs> อ่ะนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวกดไปเลยครับ ดูซิว่าจะขึ้นหมื่นถ้วยได้หรือเปล่านะไม่น่าถึงเนาะได้น่าจะได้สักเก้าพันเก้าโอเค อ่าก็ไม่ค่อยชินนะ <laughs> เออแต่ผมก็งงนะที่ผมผ่านจุดนี้มาได้นะที่ ไอ ดี แบบไม่มีของแล้วเล่นมาเรื่อยๆจนแบบมีเหมือนทุกวันนี้นะอ่าก็ดีใจนะครับผม อ่ายิงไปเลย นี่นะครับ skin เยลลี่ก็ประมาณนี้นะ อ่าอยากได้กันก็ ใครที่ไม่ได้จริงก็คอมเมนต์ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราคืออันเนี้ยผมขอพูดไว้เลยนะครับว่าถ้าใครแบบอะไรอ่ะ ถ้าใครที่ผมทำให้แล้วแล้วผมลบ เม้นไปแล้วแล้วไม่ได้ก็เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยในดิสอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ อืม โอเคขอตั้งใจเล่นก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวช่วยเพื่อนลดนะครับผมเนาะแต่เพื่อนผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะไม่ค่อยมีเวลาครับผม จะได้สักกี่ล้าน <laughs> จะได้สักเอ่อสามร้อยล้านน่าจะถึงนะสถิติเดิมนะแต่เดี๋ยวไม่แน่ครับเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนด่านลดแต้มมันอยู่น่าจะไม่ถึงอยู่นะ จำไว้นะครับนะทุกคนนะ ไอ ดี เพื่อนก็เหมือน ไอ ดี ตัวเองนะครับ <laughs> มีอะไรก็ใช้กันไปนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเพื่อนเอ่อหลายๆคนนะครับเนาะที่แบบเอ่อเวลาเพื่อนหยิบไปเล่นก็ควรควรควรระวังหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นแบบผมนะ <laughs> มีเพชรหมื่นใช้หมดหมื่นอะไรเงี้ยแบบ ไอ ดี เพื่อนก็เอ้ยเป็นไรเพื่อนอะไรนะเอออะไรแบบเนี้ยนะแบบเอ้ย ไอ ดี เพื่อนก็เหมือน ไอ ดี เรานะ เดี๋ยวของจะหายหมดนะ อุตส่าห์ดองไว้นะครับเนาะ โอเคก็ระวังกันด้วยนะครับผม อาจจะเป็นแบบผมนะ <laughs> แบบเออมือไวไปหน่อยนะ แต่ ไอ ดี ตัวเองนี่มือไวไม่ได้ครับ อุตส่าห์เก็บมา <laughs> เสียดายนะครับ เดี๋ยวว่างๆเอา ไอ ดี เพื่อนมาเล่นแล้วกัน วันไหนที่แบบเออ ไอ ดี เราเล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวยืม ไอ ดี เพื่อนมาปั้น นะครับ ปั้น ไอ ดี เพื่อน สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไงครับ ปั้น ไอ ดี เพื่อน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ค่อยคุ้นด่านเลยนะ ไม่ได้เล่นด่านนี้มา โอ้โห สามสี่เดือนแล้วไหมเนี่ย อืม น่าจะสองเดือนแล้วนะ สองสามเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นด่านนี้นะ โอ้แต่ก่อนนี่ด่านนี้แบบ ผมนี่แบบ อะไรอะ ตอนนั้นที่มาก็จะเป็นอะไรสับปะรดบูมพายอะครับ ที่แบบ <gasps> ย้อนย้อนคลิปผมไปดูนะ สับปะรดบูมพายแบบอยู่ด่านเนี่ยมาแบบ คือแบบแบกผมมากในด่านเนี่ยนะ สำหรับสับปะรดบูมพายนะ โอ้ สับปะรดกับบัว เอ่อ ตัวผัดสองตัวเนี่ยครับ บูมพายอะครับ แบบโอ้โห เป็นเดอะแบกของแท้นะครับ อืม ใช้มา ใช้มาสองสามเดือนได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ ของไม่มีเลยอะ <laughs> เออ ตอนนั้นที่ผมคิดไว้อะว่าที่ผมคิดในหัวก็คือตัวบูมพายต้องตันให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อจะมาเป็นผัดสองให้ได้คะแนนเยอะนะ แล้วตัวสับปะรดตอนนั้นก็คือแบบได้เวลสามก็คือเล่นได้แล้วครับ <laughs> เออ สับปะรดเวลสามในด่านเนี่ยแบบเล่นได้แบบ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ หลายๆคนนะที่ถ้าอาจอยู่แลนเก้านะครับเนาะอาจจะมีแบบตัว เออเขาเรียกว่าอะไรกับตันไอซ์กับบูมพายนะ ก็ดูคะแนนไว้ได้นะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะสำหรับสมบัติประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของประมาณนี้นะ อ่า รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับ จังหวะไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะ เอาได้โอเคนะครับ เมื่อกี้หลุดเกมไปต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ได้รับ skin เยลลี่ใหม่ โอ้เยลลี่ฟักทองนะ น่าจะมี skin ครบห้า skin นะ โอเคนะครับ จากที่ผมบอกใน คลิปนะครับ ว่าอ่าที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าผมลบ เอ่อลิงก์ของใครไปนะครับ แล้วคนนั้นแบบอ่าไม่ได้นะครับเนาะผมลบของใครคือใครนะครับที่ยังไม่ได้นะเข้าเกมแล้วยังไม่ได้ skin เยลลี่นะครับ ให้รีบมาเช็คตรงใน YouTube ผมนะ ในคอมเมนต์ผมว่าเอ้ย คอมเมนต์หายไปหรือเปล่านะครับ ถ้าคอมเมนต์หายไปห้ามเมนซ้ำเด็ดขาดนะครับ ผมพูดเลยนะครับว่าห้ามเมนซ้ำนะเออพูดเลยนะครับว่าห้ามเมนซ้ำเด็ดขาด ให้ไปที่ดิสนะครับ Discord นะครับผมเนาะให้ไปที่ Discord ก็คือ ไป Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ใต้คำอธิบายใต้คลิปผมนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเข้าไปใน Discord นะครับ ในกลุ่มของผมนะ แล้วไปหาผมนะ เดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกทีนะครับผมเนาะ ขอร้องนะครับ ร่วมมือกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะงงนะ โอเคนะครับเนาะ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเข้า Discord กันนะครับผมเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็เอ่อมาดู live stream ผมนะครับ ก็อาจจะยังเข้า Discord ไม่เป็นนะ โอเคนะครับ ไปเลย โอเคนะครับ สมมุติว่าเนี่ยเป็นโทรศัพท์ของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเนาะ อันนี้ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นแอปแอปจำลองมือถือนะ ให้เรากดไปที่ Play Store นะครับ อ่า ถ้าเป็น Android ไม่ใช่ Android iOS นะครับ ก็จะไปเป็นที่ Apple นะครับ อ่า Apple Store นะ และพิมพ์ว่า Discord นะครับ อ่า พิมพ์คำว่า Discord นะครับ อ่า D I S C O R D นะครับ ก็จะเจออันแรกนะ นี่ครับ Discord อันเนี้ยครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับเนาะ อ่า กดติดตั้งไปกดยืนยันนะครับเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เปิด Discord มานะครับ ทุกคนในมือถือนะครับ จะเจอคำว่าสมัครสมาชิกกับเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบก็คือคนที่ยังคนที่สมัครสมาชิก Discord ไปแล้วนะครับผมเนาะ คืออย่างงงนะครับ คือคนที่เข้าสู่ระบบต้องสมัคร Discord ไปแล้วนะครับ ส่วนสมัครสมาชิกก็คือสมัครกับ Discord นะ อ่า ก็กดผมสมมติผมเป็นหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ยังไม่เคยสมัคร Discord ผมก็จะสมัครสมาชิก แต่ถ้าคนเคยเล่น Discord แล้วก็เข้าสู่ระบบไปรู้กันอยู่เนาะ กดสมัครสมาชิกไปนะครับ อ่า แล้วก็กดชื่อผู้ใช้นะ อ่า เดี๋ยวเราข้ามกันไปตอนที่ผมจัดการเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นบัญชีมั่วแล้วกัน อ่า ชื่อผมชื่อนิทิตนะครับ ผมชื่อนิทิตเยนุลา Y E N A U R A นะครับ นิทิตเยนุลานะครับ หนึ่ง สอง นะครับ อ่า อีเมลที่คุณใส่ไม่ถูกต้อง อ่า โอเค จุด com นะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องวันเกิดนะครับ ยี่สิบห้า มีนานะครับ สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ กดสร้างบัญชีนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ นี่เข้าเสร็จแล้ว เราก็กด เราจะกดปิดก็ได้ หรือว่าจะกดจอยกับเพื่อน on Discord ก็ได้ แต่ผมกดปิดแล้วกันนะครับ อ่า ผมก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้เราไปเอาลิงก์นะครับ ลิงก์ใต้คลิปผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปนะ นี่นะครับ ลิงก์ Discord <laughs> ไม่ใช่ ก็คือถ้าเข้ามาคลิปผมนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า นี่เป็น stream สดนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับ เลื่อนมานะครับ อ่า ปกติเลื่อนมานะครับ หลายคนอาจจะเจอยังไม่เจอตรงนี้นะครับ ให้มาหาแล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะเห็นลิงก์ Discord กดจิ้มเข้าไปนะครับ อ่า กดจิ้มไปแล้วก็จะเด้งใน Discord นะครับ อ่า แต่อันเนี้ยผมไม่เด้งนะครับ แต่ให้กดตรงเนี้ยไปแล้วก็จะเข้าไปตรง Discord ที่เราสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า จะเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมเซิร์ฟนะครับ ก็ทักทายกับคนที่อยู่ใน Discord ได้นะครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เกมก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ใครที่ร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วได้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่า ไม่ใช่ของรางวัล <laughs> ได้เอ่อเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไอ้นี่ผมมาได้นะครับเนาะ กดไลค์ผมหน่อยแล้วก็คอมเมนต์บอกผมอีกรอบได้นะครับ ว่าได้จริงนะครับ ได้แล้วขอบคุณอะไรก็ได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใจดีก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมอยากให้ผมทำเกี่ยวกับกิจกรรมเชิญเพื่อนให้แบบนี้ใหม่ก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมอาจจะมีใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับผมสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ